ผมขับมาตั้งนานแล้วเฮ้ยเดี๋ยวคน โอเค เฮ้ยอีกตัวหนึ่งครับผม เฮ้ย โอเคน็อกโอเคนะโอเคน็อกไปหนึ่งเฮ้ยด้านบนครับผม โอเคเฮียเข้าหัวไปนะ ไม่โดนหัววะเฮีย โอเคน็อกไปนะผมปั้งไปช็อตนี้เข้าไปดิหัวเน้นๆ สวัสดีท่านผู้ชมจะเล่นเกม PUBG ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SILPTAE อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ Rozhok อีกเช่นเคยเพราะว่าไม่มีที่ลงแล้วลงที่ไหนกูก็ตายนอกจาก Rozhok เมืองเก่าเจ้าเดิมที่เราได้เล่นกันมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับผม มีคนไหมเฮ้ยมีคนกำลังโดดลงครับผม โอ้โหเหี้ยโคตรเจ็บกูพูดเลยขาดนัดเดียวเข้าหัวไปด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยมันไม่ดาวยังไงวะนะ แปลกแล้วนะแปลกแล้วไม่ดาวเนี่ย เหี้ย โผล่มาเฮ้ย ไม่โดน มาเถอะขอนัดนี้นัดเดียว โอเคน็อกไปแล้วผมนะ เพื่อนมันอยู่ไหนเนาะโอเคผมฟาร์มเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ โอเคครับผมนะตายไปนะผม ตีจิ๊กซอว์นะ หลังจากที่ผมได้ฟาร์ม Rozhok มา
Marked a location.
โอเค ไม่โดนว่ะ ผมฟาร์ม Rozhok มาเสร็จแล้วนะผมก็จะมาฟาร์มจิ๊กซอว์นะเพราะว่าของก็ไม่ได้ full อะไรมากแต่ผมไปขอดูศพตรงนั้นก่อนแล้วกันที่ผมยิงน็อกเมื่อกี้ ไม่มีคน8ว่ะโอเคสวย เฮียบนเขาหนึ่งตัว หนึ่งตัวหรือหนึ่งตี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปเอามันก่อนครับผม ผมอ้อมไปเลยก็แล้วกัน สายตุ๋ย number one เฮ้ยท่านผู้ชมครับ นั่นไง เฮ้ย เสียแค่ motherfucker อยากเอากระทะตีมันครับผม อยากเห็นกูเฮ้ยเฮียมันเห็นผมละชิบหายละ เชี่ยชิบหายละไอ้เหี้ย
Someone has been here.
ไอ้เหี้ยกูจะตายไปวะเนี่ย เฮ้ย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  เหี้ย ไอ้สัตว์เกือบตายแล้วมึงไอ้ เกือบโดนไก่ตบตายเหี้ยโอ้ทำเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย โอ้ มีคนครับผมนะตรงนี้ เพื่อนว่าบ้านหรือตรงไหนวะ ตรงไหนวะเพื่อน ทำไมกูไม่เห็นว่ามึง mark ตรงไหน
Marked a location.
ไหน เหี้ยมึงจะตายดีไปไหนนะ
Marked a location.
บ้านนี้เหรอ โอเคนะผมรอกันนะ
Watch out!
เฮ้ย smoke ท่านผู้ชมครับด้านนู้นมี smoke นะ เชด ออกไปยิงไปได้ปะ โอเค มี smoke ครับผมด้านนู้นคนอยู่ไหนวะเฮ้ยมีแต่ smoke เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ไอสัตว์มาเป็นชุดเลยกูกาดกูเป็นลมแลมโบ้เอ้ยมันมาชาร์จครับผม มาชาร์จใช่ปะ เช็ดเคมา ดิ
Watch out!
เจ็บ
Marked a location.
เจ็บเจ็บโอเคตกไอ้เหี้ยตกรถ
Watch out!
เพื่อนมันมาเหรอเฮ้ยเพื่อนมาครับผม โอเคเจ็บนะ เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาชุบว่ะ เฮีย มาดิ
Marked a location.
ตรงก้อนหินครับผมมีหนึ่งตัวนะเพราะมันลงไปแล้วเมื่อกี้สโมคขึ้น โอเค ผมว่ามันน่าจะมาชุบเพื่อนนะไม่เกินนั้นหรอก ไอ้เหี้ยรักเพื่อนชิบหายเลยนะมึงเนาะ
Watch out!
โอเค เฮ้ยทำไมไม่โดนสักนัดเลยเหี้ย โอเคนะโอเคน็อกไปหนึ่ง เหี้ยช็อตโคตรสวย
Watch out!
มันไปชุบเพื่อนครับผมตรงก้อนหินนะเมื่อกี้มันขับรถไปละ ตัวที่ผมยิงน็อกไปเมื่อกี้ อยากน็อกป่ะมึงอะอีเหี้ยไม่โดนได้ไงวะน่ะ ไหนเพื่อน น่าจะตรงหินเก่านะครับผม เหี้ยรถก็จะระเบิดแล้วรถมัน โดนไปนัดหนึ่งเพื่อน จัดเลยเพื่อนมันเจ็บแล้ว สวย หมดปะวะเอ้าเหี้ยหมดละเอ้าเหี้ย เฮ้ย เชดเพื่อนเราเก็บหมดตี้เลยว่า ไปครับผมอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้นะผมกำลังไปอย่างรวดเร็วครับผมโอ้โหโคตรตั้งใจมากเลยครับผม นะ ถามว่าไปไหนแล้วครับ ไปเก็บของสิครับผมรอเหี้ยอะไรล่ะ เหี้ยกูต้องเร็วกว่าเพื่อนไว้ปาสมุกก่อนละกันเผื่อมิตี้มาแจม
Marked a location.
ผมขับมาตั้งนานแล้วเฮ้ยเดี๋ยวคน โอเค เฮ้ยอีกตัวหนึ่งครับผม เฮ้ยเอาเหี้ยพวกมึงมาได้ไงมาเนี่ย ไอ้เชี่ย
Flank left.
เฮ้ยเดี๋ยว มึงมาได้ไงมาเนี่ย สองตัวไอ้เหี้ยสะบัดยิงโอ้โห รีเฟกไว้รุ่นบอนี่ ไปเพื่อนเบอร์สี่ขึ้นรถปะไป
Watch out!
เหี้ยยศก็ละไอ้เหี้ยยางรถโอ้โหสภาพ ยางก็แตก เชี่ย โอ้โหดีฟโอ้โห
Watch out!
ไม่ผมไม่เอาละมอไซค์แม่งก็เสี่ยงชิบหายตอนขับ
Get in the car.
เดินเอาดีกว่าปะเพื่อน เฮ้ย สวยเพื่อนยิงน็อกก่อนไอสัตว์ ในบ้านนะผมโอเคในบ้านน็อกนะเอี้ย AK ช็อตนี้โอ้โห มาเดี๋ยวกูชุบมึงเพื่อน ผมก็เก็บของ 7KAW ว่ะมึงก็รู้ว่ากูสไนไม่แม่นมึงก็ยังให้กูยิงเนาะโอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วสไนเป็นยังไงก็ไม่รู้
Get in the car.
โคตรกากเลยเหี้ยขอลด scope ก่อนแล้วกันเผื่อคุมง่ายขึ้น เองเฮ้ยเพื่อนไปชาร์จเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า เช็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยปั๊บยาก่อน เหี้ยเราขอโทษนะเฮ้ยเหี้ยน็อกไปหนึ่งแล้วเพื่อน เพื่อนมึงต้องได้วะเพื่อนเอาให้ได้เด้อ โอเค เฮ้ยเพื่อนแม่งห้าวเกิน ได้เปล่านะเพื่อน ก็ เฮ้ยด้านบนครับผม โอเคเฮียเข้าหัวไปนะ เพื่อนมาน็อกไปหนึ่งแล้วผมด้านบน โอเคเดี๋ยวผมอ้อมไปแล้วก็กันคิดว่าป่ะเดี๋ยวผมอ้อมลงเนินล่างก็แล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะ เอ้ยมีคนนะผู้ชมครับด้านบนเขานะ โดนไปหนึ่งนัด ไม่โดนหัววะเฮีย โอเคน็อกไปนะผม โอเคนะลานโล่งๆก็โล่งชิบหายเลยกูอ้อมเนี่ยฮะกูจะรอดปะวะนะ เฮ้ยคนจะปะนะเดี๋ยว โอเคโดนไปหนึ่งนัด เฮ้ย เฮ้ย กูยิงเหี้ยอะไรของกูวะนะในบ้านก็มีครับผมให้เพื่อนเคลียร์ไปนะเหี้ยเพื่อนดาวไปแล้ว กูโคตรทิ้งเพื่อนเลย อย่าเพื่อนเคลียร์บ้านก่อนนะผมมาเอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน เพื่อนน่าจะไหวอยู่แล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย หมดหรือยังเพื่อนน่าจะหมดแล้วผมบ้านนะคิดว่า เหลือตรงหน้าด้านหน้า เฮ้ยด้านหน้าใกล้ๆแล้วครับท่านผู้ชม ตรงไหนวะ โอเค ที่หลังต้นไม้ ผมเห็นละ ปั้งไปช็อตนี้เข้าไปดิหัวเน้นๆ เหี้ยไม่แม่นเลย AK กูเนี่ย โอเคครับผมน็อกไปนะ ก้อนหินน็อกไปแล้วเหลือตรงไหนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ครับผมมาดิครับไปเหี้ยแชมป์ไปดี เหี้ยกว่าจะแชมป์ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับผม11ตัวแล้วโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกันด้วยใครที่ยังคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันด้วยใครที่ยังกดไลค์ก็กดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณครับบ๊ายบาย